ตัวอย่าง 12 นะครับ จงหาค่าลิมิตต่อไปนี้นะ มีอยู่ 5 ลิมิตด้วยกันนะครับ ข้อกอไก่นะครับ ข้อกอไก่ ลิมิตของเรานะครับคือลิมิต x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2ให้ x ไปที่ 2 ทางบวกนะครับ ตรงนี้สังเกตว่าถ้าเราแทนค่า 2 ตัวนี้นะครับ ลงไปทั้งเศษและส่วน เราจะได้ด้านบนเป็น2กำลัง2ลบ4ก็คือ4ลบ4ได้0นะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็น2ลบ2ได้0แสดงว่าตัวเนี้ยอยู่ในรูป indeterminate 0ส่วน0นะ พอเป็น0ส่วน0นะครับ แสดงว่าค่าของมันเนี่ยอาจจะมีค่าเป็น infinity เป็นลบ infinity เป็น0หรือว่าอาจจะเป็นตัวเลขได้นะครับ เรายังตอบ0ส่วน0ไม่ได้นะครับ ต้องมีการจัดเทอมซะก่อน บังเอิญข้อนี้มันไม่ยากนะครับ มันไม่ยาก นั่นก็คือถ้าเราจัดเทอมนิดหน่อย จัดเทอมตัวเศษออกมานะครับ แยกตัวประกอบ เราก็จะได้เป็น x ลบ2คูณด้วย x บวก2ส่วนตัวข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เท่ากับ 2 ตัวนี้คูณกันก็จากสูตรอะไรนะ หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ใช่ไหม เท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง นี่นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ2ตัวนี้หารกันได้1ก็เสมือนว่ามันตัดกันหายไปนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตให้ x ไปที่2ทางบวกแล้วก็ x บวก2นะครับ นี่พอได้อย่างนี้ก็ง่ายละนะครับ ดังนั้นค่าที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก2มีค่าเท่ากับ4นั่นเองเห็นไหม อันนี้อยู่ในรูป indeterminate 0ส่วน0นะครับ แต่คำตอบของลิมิตมีค่าเท่ากับ4เห็นไหมเป็นตัวเลขได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อกอไก่นะครับ ต่อไปข้อขอไข่นะครับ ดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่นะครับเขาพิจารณาลิมิตนะ x ลบ1นะครับคูณด้วย ln x นะครับอันนี้ให้ x ไปที่0ทางบวกนะ ตัวนี้ขอคิดเลขในกระดาษทดนิดนึงนะครับ กระดาษทดของเรา สังเกตว่าฟังก์ชันที่เอามา take limit เนี่ยเป็นฟังก์ชันผลคูณนะครับ คูณกันอยู่2ตัว ระหว่าง x ลบ1กับ ln x นะครับ โดยทั่วไปแล้วผมอยากให้นักศึกษาจำกราฟของฟังก์ชัน ln x ให้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ เนี่ย y เท่ากับ ln x นะครับ รูปกราฟมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัดแกน x นะครับ ตัดแกน x ที่จุด10นั่นก็คือ จุด x เท่ากับ1นั่นเองนะครับ ไอตัวฟังก์ชันนี้นะครับถ้าให้ x ไปที่ infinity ค่าของฟังก์ชันจะไปที่ infinity แต่ถ้าให้ x ลู่เข้าสู่ศูนย์ทางบวกนะครับก็คือเข้าทางนี้ นะค่าของ ln x จะมีค่าเป็นลบ infinity นะครับ นั้นผมเขียนเลยแล้วกันนะครับลิมิตของ ln x นะ เมื่อ x ไปที่ศูนย์ทางบวกนะครับตัวนี้จะมีค่าเป็นลบ infinity นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับลิมิตนะลิมิตของ x ลบ1ให้ x ไปที่ศูนย์ทางบวกตัวนี้ง่ายนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ0ลบ1มีค่าเท่ากับลบ1นั่นเอง สังเกตว่าลิมิตนี้นะครับลิมิตนี้อยู่ในรูปลบ1ลบ1คูณลบ infinity นะครับไอตัวนี้อยู่ในรูปลบ1คูณลบ infinity นะ ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะเข้าหลักการลบคูณลบได้บวกใช่ไหม ตัวนี้เป็นลบ infinity ตัวนี้เป็นลบ1ดังนั้นคูณกันออกมาก็จะมีค่าเป็นบวก infinity นะครับ ดังนั้นข้อขอไข่ ค่าของลิมิตก็จะมีค่าเท่ากับบวก infinity นะครับ